อ๋อ เราว่าได้ฟักทองในทุกคนลุ้นไหมลุ้นไหม ลุ้นลุ้นไหมลุ้นไหมขอเปิดไปเลยนะคะห้าครั้งให้มัน จบแล้วให้มันเจ็บจบจบที่ตรงนี้นะคะทุกคนจริง ถ้ามันจะเจ็บ ลิ้นพันแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะก่อนจะไปรับชมคลิปแล้วก็ขอถล่มไลค์คลิปนี้นะคะให้ถึงยี่สิบไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสุ่ม สุ่มแล้วก็มาสุ่มนะคะเดี๋ยวจะเร็วๆนี้จะมีการแจกบัตร True Money นะคะแจกจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะเดี๋ยวก็กดติดตามไว้นะคะเดี๋ยวจะไม่มีแบบ ไม่มีแบบขึ้นมาให้นะคะว่าแจกบัตรทรูอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่แบบเราจะเอาใส่ไว้แบบประมาณกลางคลิปหรือว่าท้ายคลิปคลิปไหนก็ได้แต่ สองสาม คลิปเร็วๆนี้นะคะ ว่าแจกจะแจกเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะเรา skin มารอดใหม่สวยมากใช่ไหมมารอดอ่ะมารอดมารอด เออสวยต้องมีนะคะทุกคน ตอนนี้อ่ะเราจะทำการสุ่มกันนะคะ เจ็บอะทุกคนอยากให้สุ่มก็ไปถล่มไลค์ ถล่มเอ้ยอยากอยากให้ซื้อกล่องนี้นะคะก็ไปถล่มไลค์คลิปที่แล้วนะคะให้ถึงยี่สิบไลค์นะคะเพื่อคนดูเราต้องทำได้แน่นอน อันนี้อ่ะกดซื้อไปเลยนะคะ ลูกกวาดห้าสิบครั้งนะคะเจ็ดสิบห้าบาทเรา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 แบบ ทุกคน เราอย่าแผ่วนะคะนี่ โอ้ยเรา เพื่อคนดูนะคะเออแบบอยากรู้ว่าคุ้มไหมเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่า จะคุ้มจริงไหมนะคะ <laughs> ตอนนี้เรามาดูโอกาสออกกันดีกว่านะคะทุกคนนี่คือรางวัลทั้งหมดนะคะ รางวัลทั้งหมดคือเราคิดว่าต้องใช้เยอะแน่นอน วงแหวนฮาโลวีน skin ถาวร ศูนย์จุด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ อะไรฟักทองก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นอีโมจิอะไรถาวรอ่ะดู เรามาดูนะคะว่าถ้าแลกเปลี่ยนอ่ะจะใช้เท่าไหร่ ใช้โอ้ทุกคนใช้เยอะหกสิบโอ้หกสิบกว่าอันทุกคน อ้าเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ <laughs> เอออาสุ่มดีละครั้งนะคะนี่ แล้วว่าได้ฟักทองในทุกคนลุ้นไหมลุ้นไหม ลุ้นลุ้นไหมลุ้นไหม ลุ้นตื้อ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 ฟักทองอ่ะว่าละได้ฟักทองมาสุ่มอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่ อ๋อ รูนทุกคน ถ้า skin ออกภายในแบบอันนี้นะทุกคน ออกภายใน ห้าสิบ candy ที่เราซื้อนะคะทุกคนห้าสิบลูกกว่าที่ อ่าตอนนี้เรามีฟักทองเก้าลูกแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าใช้เท่าไหร่ อ่าใช้หกสิบลูกนะคะเราอยากได้ skin มาลอดเพื่อ skin มาลอดนะคะทุกคน หนึ่งสองสามตึ๊ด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  เก้าลูกนะคะตอนนี้มีสิบแปดลูกแล้วนะคะทุกคน มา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  แล้วว่ามีสิทธิ์ออกโอกาสออกก็เยอะอยู่นะเนี่ย ลุ้นนะทุกคนมันมันลุ้นจริงๆ สามลูกนะคะตอนนี้ ตอนนี้ฟักทองเอ้ย candy เราหมดแล้วนะคะตอนนี้เรามียี่สิบเอ็ด พอจะคีฟิง เอ้ยลุ้นรับ นี่นะคะมี skin ที่เราจะมี ซีฟราแล้วก็มี ลิเลียนาฮายาเตะ พร้อมเดินจากไป พร้อมแล้ว นี่ ทุกคน มาขนาดเนี้ยต้องเอาให้ได้มา เดี๋ยวก่อนขอดูโปรโมชั่นก่อนนะคะว่ามีไหม ล็อตล็อตเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วมาที่ร้านค้าเหมือนเดิม เหมือนจะเป็นซื้อครั้งแรกหรือเปล่าทุกคน ไม่มีแล้วเพิ่งซื้อไปเมื่อกี้นะคะ พร้อมเดินจากไป พร้อมแล้ว เตรียมใจเอาไว้ก่อนแล้วมันเท่าไหร่เนี่ยทุกคน How much นะคะ สิบลูกกวาดคือสามสิบคูปอง อ่ะ ถ้าห้าครั้งก็คือร้อยห้าสิบไปค่ะทุกคน จบจบจบเลยนะคะห้าครั้ง ทุกคนคิดว่า คิดว่า คิดว่า โอ้ยหาใครกินยาตายแต่ อีกรอบนะคะทุกคนเจ็บไม่จำเออมาดี มาดีมาดีมาดีเออ งบงบหนึ่ง โอ้ย ตอนนี้หกสิบ หกสิบเก้าคูปองแล้วนะคะเอ้ยเอ้ยหกสิบเก้าฟักทองแล้วเราก็จะแลก skin เอ้ยทุกคนไม่ใช่แลก skin เอามี skin ให้แลกเยอะเลยทุกคนแต่เราอะลืมดู <laughs> โอ้เราลืมเลื่อนลงมาดูนะคะ อับอายขายขี้หน้ามาก อุ้ยตัวนี้แค่ยี่สิบคูปองเอ้ยยี่สิบฟักทองเองทุกคน
ว้าว
เองเองแล้วหนึ่งค่ะยี่สิบคูปองเองแล้วหนึ่งเออดีใจนะเนี่ย ประเด็นก็คือถ้าเราไม่เลื่อนมาดูเราก็กดเลื่อนแล้วกดเปิดเนี้ยตั้งแต่แรกแล้วทุกคน ตื้อดืดตื้อตื้อดืดตื้อตื้อ skin ถาวรนะคะทุกคนเห็นไหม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  ของจริงค่ะของจริงคนจริงนะคะวันนี้คนจริงโอวัลตินต้องละลายตอนนี้เหลือเหลือเก้าฟักทองนะคะแลก แลกหรือว่าเปิด เปิดต่อดีไหมทุกคนอ่าแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเปิดต่อดีไหม อ่าเปิดต่อให้เหลือสักเก้าร้อยคูปองแล้วกันนะคะทุกคน ร้านอันนี้ลดไหม ต้องดูนะคะเพื่อการลงการลงทุนมีความเสี่ยง เอาหมดไปเท่าไหร่นะหมดไปประมาณตอนแรกเรามีพันสามคูปองประมาณ พันสามนิดๆนะคะพันสามตอนนี้เหลือ เก้าร้อยเจ็ดสิบก็ ประมาณสี่ร้อยบาทนะคะทุกคน เจ็บนี่อันนี้ candy คือลดราคาไหม สามบาทก็ไม่ไม่ลดนะเฮ้ยใช่เหรอ สามสิบ ซื้อสิบอันก็สามสิบแต่ถ้าไปซื้อที่ร้านค้าก็เท่าไหร่ ถ้าไปสุ่มที่ลอตเตอรี่ก็สามสิบแหละทุกคนเท่ากัน มา สุ่มให้หมดนะคะว่าจะได้ไหม สั้นๆเลยทุกคน เออ ฟักทองหกมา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  มาว่ะมาว่ะทุกคน มาดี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  ลุ้นอะ สามนะคะสาม ตอนนี้ได้สิบแปดละเราอย่าเราอย่าแผ่วนะคะ กิจกรรมเฮโรอะไรฮาโลวีน ฮาโลวีนทั้งที หก มาเรามาดูกันนะคะว่าจะได้อะไร เนี่ยโอ้ถ้าเราโอ้ถ้าเราเลือกเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันอยากได้ skin มีน่านะคะทุกคน มาสามห้าใช่ไหม มามามาอย่ายอมค่ะอย่ายอม งบงบหนึ่งพันคูปองนะคะมาดูว่าจะออกไหม เดี๋ยวจะแจกแจกคูปองแน่นอนนะคะคลิปไหนสักคลิปนี้แหละเออคลิปนี้หรือเปล่านะ อืม สามสิบบาท เราขอเปิดไปเลยนะคะห้าครั้งให้มัน จบแล้วให้มันเจ็บจบจบที่ตรงนี้นะคะทุกคนจริง ถ้ามันจะเจ็บเด้อลิ้นพอละลุ้น อ้าทุกทุกคน <laughs> โอ้โหทุกคนฟักทองหกอันห้าเรื่องหกห้ามาเอออีกะอีกะอีกะเออ สามเมืองนะคะทุกคน <laughs> เราอะสามเมียงเออเป็นคนเหนือนะคะนี่ นี่ทุกคน สุดยอดนะคะ skin วีน่ามา
ว้าว
และที่เหลือก็คือ ขอหนึ่งอัน เอา skin อาเซนกานะคะ มา เราอย่ายอมค่ะทุกคน skin อาเซนกานะคะ อ่าโอเคโอเค แบบนี้ก็ได้ โอเคนะคะ ได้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  อ่ะ ก็เปิดไปเลยนะคะ วันนี้เราก็ไหนนะกดแรกไปเลยนะคะทุกคน มือสั่นเนี่ย วันนี้เราหมดไปได้ทั้งหมดสาม skin หมดไปเท่าไหร่เนี่ยทุกคน เจ็บอะเจ็บเยอะทุกคน เจ็บเยอะนะคะ เจ็บเยอะทุกคน เจ็บเยอะมากๆ โอ้หกร้อยเจ็ดสิบคูปองจาก เดี๋ยวขอเครื่องคิดเลขนิดนึงนะคะ หัวสมองเราช้า เครื่องเครื่องคิดเลขนะคะ อ่ะเราตีไปเลยนะคะว่ามีเรามีคูปอง พันสามเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ลบหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะ หมดไปทั้งหมด เจ็ดร้อยคูปองค่ะ หมดไปประมาณเจ็ดร้อยคูปองนะคะทุกคน เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะทุกคน คิดว่าคุ้มไหมเจ็ดร้อยคูปองได้มาสาม skin นะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้หรืออยากให้มาสุ่มตัวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะทุกคน หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe กันเยอะๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน